สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy Relax วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้จะพาเล่นเกมโดย อ้อยค่ะ กับ
ที่รักค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทำกิจกรรม เล่นเกม เกมวาดรูปวุ่นวายนะคะ จะให้ทุกคนแบ่งกลุ่มเป็นสองทีมนะคะ
เออ
ให้วาดรูปตามตัวอย่างนะคะ
อืม
คือใครวาด คือใครออกไปคนแรกวาดรูปไหนก่อนก็ได้ค่ะ ที่ตัวเองวาดได้
หมายหมายถึงใน
ในตัวอย่างค่ะ
ช่องนี้เหรอ
ในตัวอย่าง
เลขสองอะไรนั่นก็ใช่เหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือให้วาดรูปเดียวแต่ละคน
แต่ละคนเลือกหนึ่งตัว
คนหนึ่งออกไป ใช่เลือกหนึ่งภาพ
อืมใครสามารถ
เอาภาพไหนก็ได้ที่ตัวเองวาดได้ ก็คือให้แข่งกันนะคะที่หนึ่งที่สอง
ถ้าเป็นตัวเลขแบบนั้นเดี๋ยววาดยังไง
ก็เขียนตัวเลข
ตัวเลขค่ะ
ถ้าเป็นตัว
เขียนไปเลย
จะ
ไม่ใครเขียนไปนะ
ไม่มีไหนดูที่สองตอนที่เราออกไปวาดภาพนี่ค่ะ ให้แต่ละคนนะคะ มีลีลาลำอะไรก็ให้ลีลาออกไปนะคะแต่ละทีม
เอามันก็ไม่เร็วเหรอเนาะมันก็ไม่เร็วเหรอเนาะ
ก็แล้วแต่ทีมค่ะ
เอาก็แล้วแต่ความเร็วค่ะถ้าจะเซิร์ฟอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ทีมตามนั้นเลย ตัวอย่างเลย
นี่ก็ได้จะทำอะไรก็ได้ให้เร็วนะคะจะไปทำอะไรก็ได้แล้วก็ให้เขียนนะคะ
ให้เร็ว
แต่ละทีม แต่ให้มีลีลาให้มีความ
เอาลองสาธิตก่อนดู
สนุกสนานนะคะ
เข้าใจไหม
ยัง
อ๋อ
ไปนะคะ
เวลาก็จะวาด
เดินนั่งเดินเดินนั่งเดินไปเขียนตัวก็เขียนเลยค่ะ
ก็ เรียงกันไปเลยนะ
นี่ก็เขียนไปเลยนี่ ดวงอาทิตย์นี่ค่ะนี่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 อย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนไปแล้วก็
ตัวเลขไว้ให้นางเขียน
คนที่สองก็มา
ตัวที่สองค่ะ
เลย
ต่อ
แล้วก็ออกมารีบออกมานะคะ
เก้าแปดเก้าเอาไว้ให้นางเขียน
เขียนตรงช่องนี่แหละ
โอเค
ช่อง
เขียนแปดเก้า
นะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็รำออกไปค่ะ ใครจะรำยังไงก็ได้ คือคือเราจะทำนี่แหละพร้อมกันออกมานี่นะคะ
วาดอันเดียว
ไม่ทำโทษไม่อะไรนะคะ
ใครเสร็จก่อน
ค่ะ
อ๋อคือจะจับเวลาหนึ่งออกไปไปไปพร้อมกัน
เราก็ไปต่อ
ไม่ค่ะไปแล้วแต่ใคร
แบบนี้เหรอ
แล้วแต่ใครจะไปเร็วไปก่อนค่ะ
จะไป
อ๋อไปต่อ
ใครจะรำจะเต้น เริ่มนะคะ เริ่มนะคะ ปล่อยพร้อมกันนะคะ
เริ่มค่ะ
ไปเลย
มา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 
เร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มามาเลยนะ ถอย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  เอาไป ไป
เลขสองเลขสองเลขสอง หัวใจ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 
วิ่งขึ้นไปเลยนะพี่น้อย
ไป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 เลย
ดาวดาวดาว
ไปไป
อย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เร็วเร็วเร็วมามามาไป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 
น่าจะให้
ไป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 เขียนเขียนต่อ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 
บี
ไม่ใช่บี
ไม่ใช่บี มาเขียนก่อนเขียนก่อนเขียนก่อนมามาเขียนใหม่มาเขียนก่อนเขียนก่อนเขียนก่อน
เขียนให้เสร็จ
ใจ
แปดเก้าแล้วก็เป็นหัวใจ
หัวใจ
รูปนี้
หัวใจ
รูปนี้
แล้วก็มาเขียน
ไป
ไป
ดอกไม้
เต็ม
มาเร็วมาเร็ว
เออเขียนสวยๆค่ะวงกลม
อ่า
สี่เหลี่ยมมาใครใครทีนี้น่ะ
สุดท้ายสุดท้าย
พี่น้อยพี่น้อย
น้อย
น้อยไป
หกเก้า
เก้าหกเก้าหกเก้า
แก้มงามแก้มงาม
เออ
ถึงว่าดีว่า โชคอ่ะ
เจ็ดสิบหกเก้าเหม็นไม่หกเก้า
ไม่ให้หกเก้าหรือเปล่าอ่ะเก้าเก้า
หกหนึ่งหรือเปล่าอันนี้น่ะ
เก้าความเล็กหกสี่หรือเปล่า
เก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่หัวใจ
ยายจะมาขอเบิ้งดาว
ดูดาวดูดาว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 ว่าเธอแปดไม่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 ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันบอกบอกให้จับมือเราเขียนเลย
สรุปแล้วก็เสมอกันค่ะ
ข้างหลังนะกล่อง
กิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ
แผนไทย แผนธรรม เจ็บป่วยคาใด คิดถึงยาไทย ก่อนไปหาหมอ Today I work happily, peaceful, successful and powerful.